แต่ช่วงนี้วัดเวลานะ
ชาตินะครับ โดยการสั่งการของท่านพลตำรวจสุเทพเดชรักษาให้ดำเนินการปิดล้อมกวาดล้างนะครับใน จังหวัดภูธรจังหวัดน่านนะครับซึ่งขณะนี้ได้ระดมตั้งแต่วันที่1ที่5มาเรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นผลการที่ดำเนินการประจักษ์ได้ผู้ต้องหาทั้งหมด24รายนะครับ24รายตามรายละเอียดที่จะแจกให้พวกท่านได้รับทราบนะครับก็ขอขอบคุณเจ้าที่ตำรวจทุกๆนายที่ร่วมปฏิบัติไม่ว่าฝ่ายปกครองกวาดล้างยาเสพติดนะครับ ดำเนินการกวาดล้างค้นลังโจรตามนโยบายของท่านผู้บัญชาการพลตำรวจโทสุจึงถึงจังหวัดน่านนะครับบางครั้งก็อ้อมมาเข้าถึงเข้าลาวแล้วเข้ามาทางน่านก็มีนะครับซึ่งขณะนี้เราได้บล็อกเส้นทางร่วมกันไม่ว่าตำรวจทหารสทุกฝ่ายฝ่ายปกครองนะครับก็ แจ้งของจังหวัดน่านถ้า หรือผู้ใด มีบ่อติดแหล่งพักเหนือตอนบนนะครับ ก็ขอขอบคุณอย่างยิ่งรายละเอียดต่างๆก็จะให้ท่านผู้การ
ครับกราบเรียนท่านสื่อมวลชนนะฮะแล้วก็ พี่น้องชาวจังหวัดน่านที่เคารพและสื่อมวลชนทั่วไปนะครับ นะตำรวจภูธรจังหวัดน่านนะเป็นที่ประจักษ์ว่าเราได้ทำการปิดล้อมตรวจค้นอยู่ตลอดเวลานะครับณครั้งนี้ ทาง ตำรวจภูธรภาค 5นะฮะที่อำเภอภูเพียง นะครับ นะเกษตรกรรายย่อยโดยเฉพาะทางสวนยางนะครับ จึงมอบหมาย สืบสวนสอบสวนผู้กำกับสืบสวนภูเพียงนะครับก็ปรากฏนะฮะพบนะครับยา เสพติดยาบ้านะครับจำนวนหนึ่งประมาณ100กระบอกสั้นตลาดจุด38หนึ่งกระบอกก็ได้ผู้หา3คนเมื่อเช้านี้นะครับ และนำไปได้ทราบก็ขอขอบคุณทุกท่านครับ เมื่อ ไป12นะ
ของเมษา
ของเมษานี่ของท่าวังผา
พี่หมูครับพี่หมูครับ ให้ทีมสูบแป๊บนึงนะครับ
ผู้หา3คน นะ3คนนี้ครับ ต้องตรวจสอบคนนี้หน่อยว่ามีประวัติหรือไม่คนนี้
บ้านหมูอย่างก็ หมู่สามครับ บ้านหมู่สาม
ครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ก็ขอชื่นชมเจ้าที่ตำรวจน่านทุกท่านนะครับซึ่งได้มีการปิดล้อมตรวจค้นอย่างมีประสิทธิภาพที่ผ่านมาก็ขอขอบคุณนะครับแล้วก็ขอให้ตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่ต่อไปนะครับเพราะว่าขณะนี้ปัญหาเรื่องยาเสพติดเป็นปัญหาที่ทุกคนต้องตระหนักนะครับให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งเพราะเป็นปัญหาที่ระดับชาติหรือภูมิภาคนะครับทางรัฐบาลให้ความสนใจเรื่องนี้เป็นอย่างมากนะครับจึงให้ทุกฝ่ายบูรณาการไม่ว่าฝ่ายปกครองฝ่ายตำรวจฝ่ายทหารทุกฝ่ายต้องดำเนินการร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพและดำเนินการปิดล้อมตรวจค้นนะครับในพื้นที่ต่างๆของในเขตจังหวัดน่านให้หมดสิ้นไปให้ได้หรือให้น้อยที่เหลือน้อยจังหวัดน่านไม่ใช่จังหวัดที่ต้นทางของยาเสพติดเป็นจังหวัดซึ่งเป็นแหล่งพักยาบางส่วนและก็เป็นเส้นทางที่จะหลบหลีกจากเส้นทางหลักก็คือเส้นทางจากที่ เชียงใหม่เชียงรายเท่านั้นนะครับมีการหลบหลีกเป็นบางครั้งนะครับ